เรื่องใช้มันไปโฮเซนคนเดียว
<laughs>
พี่บ่าวไม่ต้องพี่บ่าวไม่ต้องไม่ต้อง
เฮ้ยนี่นี่นี่เอาดิอุ้ยมึงดูดิมึงดูในโรงเรียนดิมึงเห็นไหม
โอ้โหครับครับ
มึงเข้าไปมึงเข้าไปหมุนหมุนตัวสักทีดิมึงมึงเข้าไปหมุนตัวสักทีมึงเข้าไปหมุนสักที
โจอี้ไอโจอี้ไอโจอี้อันนี้โจอี้
มึงเข้าไปหมุนตัวดิบอกเลยอ่ะเข้าไปหมุนสามร้อยสิบองศาเข้าไปเข้าไปเร็วเข้าไปเข้าไป
ไอโจอี้ไอโจอี้มึงลงมันเก็บรถแล้วมึงลงไปหัวเลยนี่
โอเคโอเค
นี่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 เอาดิเอาดิเอาดิ
โอ้โหจบเลยจบเลยอย่างเงี้ยจบเลยจบดีเลยกำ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 เฮ้ยอย่าที่กูอย่าที่กูอย่าที่กู
แล้ว
โง่โง่โง่อ่ะ
เฮ้ยมันตามอ่ะมันตามอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ดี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 
มันไม่รู้มันไม่รู้มันไม่รู้มันโง่เฮ้ยรถควันขึ้นแล้วไอ้เหี้ยกลับโรงเรียนไหม
กลับดีกลับดีกลับเลยเรียบร้อยรถพังยังยังยังอ่ะ
ยังยังกูมาแผนที่แค่แล้วเดี๋ยว <laughs> ไอ้ไอ้โจอี้ไอ้โจอี้วิ่งมากันยังไหมถ้าเมื่อกี้ไอ้บางโดนเปิดนะกูลงไปช่วยเลยกูบอกไว้ <laughs> ไอ้บางไงสรุปโอโอเซนละอืมเอาดิเอาดินี่เอาดิอุ้ยเอาแม่งเอ้ยไอ้บังไอ้บังเอาดิเอาเอาดิ
ช่วยดิรถบัสรถบัส
เฮ้ยโดน
อย่าตีกันเองอย่าตีกันเองปล่อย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 พี่ชายโทษโทษโทษ
เฮ้ยกูโดนแทง
เอาเลย
หวัดดอ
โทษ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 
เฮียกูนึกว่าน้อยสัตว์เยอะชิบหาย
พอแค่นั้นอ่ะ
มาดิเป็นชัวร์เลยมาดิ
เว้ยเว้ย
เออเออไอ้บางตา
โทษโทษ
แพ้แพ้ เว้ย
ไม่ทันแพ้
ประสาทเฟะ
เอาเลย
เหี้ย
สวย ช่วยดิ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  ตายแล้วตายแล้วเพื่อนเพื่อน
เฮีย
ละไอ้จอร์ดมาเฉิดละ
เฮ้ยให้ผมเกิดหน่อยให้เด็กใหม่เกิดหน่อยให้เด็กใหม่เกิดหน่อยสวย เฮ้ยให้เด็กใหม่
ไอ้เฮีย กูนึกว่ามันมีแค่สามสี่คนไอ้สัตว์เดินออกมาจากโรงเรียนกูจะกูจะถอยขึ้นรถแล้ว
โรงเรียนอื่น
เออ เหงื่อแตกน่ะ
อุ้ยร้อนจังร้อนจัง
เอาเพื่อนมาด้วยเหรอ
อุ้มเพื่อนมาด้วยนะครับ
รถมาก็รถ
ใครที่ตัวเปล่าๆอุ้มเพื่อนมาด้วยนะครับ
ให้อุ้มเพื่อนมาด้วยเหรอ
อุ้มเพื่อนมาด้วยนะครับใครที่ตัวเปล่า
โคตรเฮียเลย ไอ้บังไม่พูดอะไรเหรอเพื่อน
กูลืมสี่คน
ไอ้บังไอ้บังรีบเข้าไปอ่ะไอ้เฮียกูกำลังจะถอยเลยกูเห็นเดินออกมาจากทางประตูอย่างแม่เป็นสิบ
มึงหวานนะเหรอวะ
ดีวะ
เป็นคนเป็นคนรักโรงเรียน
ดีดีดีนะไอ้เฮียไอ้มันมันมันไม่มันไม่บัฟเราเมื่อกี้ที่ว่าไปบุกโรงเรียนมัน เออ
เต็มแล้วครับเต็มแล้วครับ
ขึ้นรถขึ้นรถ
นั่งสี่ได้ไม่ใช่เหรอ เอ้า ตกใจขอโทษพี่ แต่ที่หลังก็บอกอะไรดีเลยพี่ไม่ได้ใช้ความรุนแรงหรอก เฮ้ยเฮ้ยนายนายนาย อุ้มอุ้มเพื่อนหน่อยดิอุ้มเพื่อนหน่อยดิ จะเกิดยังอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนจะพูดเกิดแล้วล่ะ เกิดแล้วพี่เพื่อนเพื่อนเพื่อนเกิดแล้วพี่
รถกูไอ้วีน
เพื่อนเลยครับ
ขึ้นรถกูไม่ได้ด้วย
เหี้ยถือร่มเลยไอ้สัตว์
รถกูพัง อู้หู
ถือเหี้ยอะไร
อ๋อ
โอ้น้องเบา เบานอนตายอยู่เล็กเดียว พี่พี่ยืนพี่ยืนพี่ยืนรอน้องเบาอยู่หน้าโรงเรียนนี่แล้วทีนี้ไอ้ทูทูรันมาไม่รู้แต่ไหนมาถึงแทงเลย ไม่ทูทูรันมาตัวเดียวเลย เออคนเดียวเลยแล้วพี่ยืนถือร่มอยู่ไม่ทันเห็นไม่รู้พี่จำไม่ได้ พี่ตายพอพี่เกิด โอเซนซ้ำเลยทีนี้ ตายซ้ำสองเลยไอ้ยาเลยไปนอนก่อนแป๊บเดียว
ใช่ เฮ้ยมันไม่ได้ดิมันต้องสามคนดิเออไอ้เหี้ยนี่ เราไปเอาคืนไหม สามคนไหมไง
มึงต้องมึงมึงมึงแทงแล้วก็ออกมาอย่างนั้นอ่ะได้
นี่นี่ ไปเอาเอาพี่บ่าวไปด้วยไหมไปไปนี่ไหมโอยะไปโอยะไหมสี่คน ได้สามคนขึ้นไป
นี่
เออ
นี่ดีกว่ามีคนนึงขับรถมีคนนึงเดี๋ยวขับรถให้ขับรถให้แล้วพวกมึงลงไปแทงคนนึงพอแล้วมึงเข้าขึ้นกลับมาคนรถไอ้ปะ
เออเออเออ
ไอ้เก๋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 อย่างนั้นได้อย่างนั้นได้ คือคือมึงแทงแบบทีเดียวเลยอ่ะโอเคปะแบบ
ไม่น่า
อีโมอะ
ทีเดียว
ไม่มึงต้องยิงมึงต้องฟันหลังมันเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาข้างหน้าดิ
ไปจัดเลยเอาคืนเอาคืน เอาเลยจัดเลยเอาคืนเลย
ไปดิไปสี่คนดิรถรถรถมานั่งได้สี่คนแบบไม่ต้องอุ้ม
เจ็ดสองนะเจ็ดสอง
เดี๋ยวกูจัดให้เหยียดไหม
ได้ได้ได้
เสียไม่เสียหน้าไม่ว่าเสียเลือดไม่ได้
ปากเปรี้ยวหมัดเดียวพอ ฮะไม่รู้เรื่องใคร วันที่ห้า
จะเต็ม
ห้ากห้ากุมภา ไอ้ไรเหรอ ห้ากุมภา
ตื่นแล้วตื่นแล้วไปเลยไปเลยไปเลยก็ไปแล้ว
ไปไปบังซ่อมรถก่อนเดี๋ยวรถพัง
ทำไมทำไมทำไมมีอันเดียว
ซ่อมดิ
เต็มเลยควาย เต็ม
เนี่ยนะ
ไอพี่มันเต็ม
ใส่ใส่เสื้อเลยพี่บ่าวเออเออขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ไปบังขับไปบังขับ หรือว่าไอ้น็อตขับหรือหรือไอ้น็อตขับ
ไม่ไหวเลยเอาไปถึงจัดเลยนะ
โอ้
พอนะคนเดียวคนเดียวคนเดียวแล้วกลับมาขึ้นรถนะ
โอเคโอเค โอ้โหอยู่เป็นรถเมล์เลย
โอ้โหห้านาทีก่อนในบังต้องรอห้านาทียังไม่ถึงเลย <laughs> ส่งโดนตีนเขาเรียก
รอห้าทีรอห้าทีนะไม่ได้ไม่ได้ตัวดีกว่า
สู้ๆไปพี่สู้ๆ
แต่ก่อนทุกก่อนทุกโรงเรียนละเอ้ยไม่ตายอ่ะ
กูขับรถแบบนี้
ขับอย่างยากอ่ะ
ไม่ใช่กูไง
ขับยากจริงไอ้เหี้ย
อย่าเลตรงแล้วต้องใส่เข็มขัดก่อนแล้ว
มาดิมาดิสู้ๆดิ
มึงรีบไปไหนเนี่ย เฮ้ยไอ้บัง
ขอโทษขอโทษขอโทษ
ไอ้เหี้ย
ไอ้ขอโทษพี่ชาย ตบมาตบมา
มึงทำอะไรกัน
ต้องตบสิ
อุ้มอุ้มไปไหน
หน้าโรงพยาบาลเฮ้ยแล้วกูขับเองใครขับอ่ะ
ไอ้น้อง
ขับเองขับเอง นั่นมานั่นมาเลยนั่นมาก็ได้ไปเลยไปเลย
เอ้า
ลงมาลงมานะ
เออขับขับไปจ้ะ
เดี๋ยวทีรถเบรกไม่ทัน
ลงดิ ลงดิ
แบบดินี่มาบอก นักกูเองนักกูเองนักกูเอง
มึงจะสลับกันไปสลับกันมาทำไมวะ โอ้โห
ไปเอาที่นี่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 
ไม่เอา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 ไอ้บังเอากูก็ตายดิกูก็ตาย
ไม่ไม่มึงเชือกเดียวพอ
โยะ
กูไม่กล้า
ไอ้
ยาน้องบ่าวนี่ขับรถสุดเบอร์
อีเฉียว เอายาเอายาเอายาเหรอ
กูไม่มั่นใจกดว่าสามารถลงลงไปแทงแล้วขึ้นรถหนีได้เปล่าเดี๋ยวกูกลัวเดี๋ยวมันอ้างเราเห็นไหม มันชอบอ้างไอ้เหี้ย มีไหม เฮ้ยชุดอะไรอ่ะ ข้างข้างหลังมีไหมข้างหลังมีไหมกูลงเลยกูลงเลย
จัดเลยไหมน้องบ่าวจัดเลยไหม
ถอยเข้าดิถอยเข้าดิ ถอยเข้าดิถอยเข้าดิเข้าดิเข้าดิ มีมีมี
มีวะ
กูคนเดียวเอง
เร็วไหน เออ
ไม่มีเลยเฮ้ยมันไปโรงเรียนเราเปล่า เอ้ยเอ้ยไปก่อนโรงเรียนเราดิ อ่ะ มันไปโรงเรียนเรา
ไม่ได้เท่กูบอกเลย
หายหมดแล้วอ่ะ
ไปไหนหมดวะ
ไปจริงจริง
มันไปลงเบาๆพี่พี่พี่บัวลอยไข่หวาน
น่าจะไปเลยดิ
เออไปเลยเลยเลยนี่
ไปถึงเหลือแต่ซากนะ นั่นไง มันไม่
มันมัน
ไอ้บังไอ้บังไอ้บัง
ข้างหน้ามาแล้ว
เอ้าฮะ
ไอ้บัง
มาเตรียมตัว
เอ้า หัวดอ แล้วก็ทำไมเบิกรถใหม่อะนะ หัวดอเอ้ยเราไปกับใครคะนี่
เที่ยวกู มึงไม่มันเก็บรถเปล่าเมื่อกี้มันเก็บรถเปล่า อ่ะเมื่อกี้มันเก็บรถเปล่าไอ้พี่
ไม่ได้เก็บรถ
เช็คดูดีเช็คดูดีปรากฏ
ไม่ได้กดอี ไม่ได้เก็บรถ เออ
มาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา